ร้ายชุกชุม เขาปล้นกันที่ตำบลบางปะทุนนุ่น ตีชิงวิ่งราวกันไม่เว้นแต่ละวัน ขโมยวัวควายกันก็มาก เราจะเอาเงินทองไปซ่อนไว้ที่ไหนดี ไม่รู้สิยาย ผมไม่มีเงินไม่มีทองจะซ่อน หลานชายพูดแบบงอนๆ แต่ยายมี ถึงเองจะไม่มี แต่ของยายมี ยายเน้นตรงคำว่ามี ออกนึกหมั่นไส้ที่หลานชายทำเป็นไม่รู้ มีก็เรื่องของยาย ไม่ใช่เรื่องของผม หนุ่มน้อยอยากจะให้ยายพูดว่า ของยายก็เหมือนของเอง เพราะยายเก็บไว้ให้เอง หากยายก็ไม่พูด เขาอยากได้สมบัติของยาย แต่ก็นั่นแหละ ยายมีลูกถึง7 คน พวกป้าป้าลุงลุงหรือจะยอมให้เขาครอบครองแต่เพียงผู้เดียว เรื่องเงินทองทรัพย์สมบัติไม่เข้าใครออกใคร พี่น้องคลานตามกันมาก็ยังฆ่ากันตาย เพราะแย่งสมบัติกัน ในเมื่อเองคิดอย่างนั้นก็ดีแล้ว ยายจะได้ขายเอาเงินมาสร้างโบสถ์สร้างศาลาให้หมด ไม่ต้องเก็บไว้ให้ใคร เพราะไม่มีคนอยากได้ ถึงมีคนอยากได้ ยายก็ไม่ยอมให้หรอก ผมรู้ว่ายายน่ะ หวงสมบัติยิ่งกว่าอะไร ยายไม่หวงหรอกไอ้หนู ไม่หวง และไม่หวง ไม่หวงแล้วถามผมทำไม ว่าจะเอามันไปซ่อนไว้ที่ไหนดี คนไม่หวงไม่ห่วงสมบัติ เขาไม่คิดจะเอามันไปซ่อนหรอกยาย โจรมันจะเอาก็ให้มันเอาไป จริงไหมล่ะ คนเป็นหลานยังคงประชดประชัน ที่เอ็งพูดนั่นน่ะ เพราะยังไม่เข้าใจที่ยายพูดนะไอ้หนู ไม่เข้าใจมากๆเสียด้วย ยายพูดอย่างรู้สึกอ่อนใจ แต่เอาเถอะ ยายจะพยายามอธิบายให้เอ็งฟัง ถ้าเอ็งพอที่จะมีสติปัญญาอยู่บ้างก็คงจะเข้าใจ คืออย่างนี้นะ ที่ว่าไม่หวงไม่ห่วงสมบัตินั้น หมายความว่ายายจะไม่เอาจิตไปผูกพันไว้กับมัน เพราะถ้าทำอย่างนั้น ก็ต้องตายไปเป็นเปรต หรือไม่ก็เป็นจิ้งจกตุ๊กแกคอยเฝ้าสมบัติ ยายไม่ต้องการอย่างนั้น แต่ขณะเดียวกัน ก็ไม่ต้องการให้โจรผู้ร้ายมันเอาไป เพราะคนพวกนั้นมันเป็นคนทุศีล ถ้ามันเอาของยายไปใช้จ่าย ยายก็ไม่ได้บุญไม่ได้กุศลอะไร จึงอยากจะเก็บไว้ให้ลูกหลาน ถ้าเขาเป็นคนดี เขาก็จะเอาไปทำบุญและอุทิศส่วนกุศลไปให้ยาย แต่ถ้าเขาเป็นคนไม่ดี เอาไปเล่นไปกินเสียหมด มันก็เป็นเรื่องของเขา ยายให้เขาแล้วก็แล้ว ไม่ติดใจจะเอาคืน ไม่ว่าเขาจะเอาไปทำอะไร แต่ลูกหลานยายมีตั้งเยอะ จะพอแจกกันเหรอครับ คราวนี้คนถามอารมณ์ดีขึ้น โดยคิดว่าถึงอย่างไร ก็ต้องได้รับส่วนแบ่ง เพราะตัวเขาเป็นทั้งลูก และหลานของยาย ยายไม่ให้หมดทุกคนหรอก พูดก็พูดเถอะนะ สมบัติที่มีอยู่ในเวลานี้ ส่วนหนึ่งก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเอง ส่วนที่เป็นน้ำพักน้ำแรงของยายนั้น ก็แบ่งให้ลูกๆเขาไปแล้ว ตอนที่พวกเขาแต่งงานมีครอบครัว แล้วเขาก็มีฐานะดีกันทุกคน ยายจึงคิดว่าไม่แบ่งให้เขาอีก คำพูดของยายทำให้คนที่กำลังทำหน้าที่นวดใจพองคับอก งั้นก็แปลว่าที่เหลือทั้งหมดนี้ เป็นของผมคนเดียว มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น เพราะถึงเองจะเป็นหลาน แต่ยายก็เลี้ยงเองอย่างลูก เพราะฉะนั้นเองก็ต้องได้ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นส่วนแบ่ง แต่ก็อยากจะขอร้องอะไรเองสักอย่าง จะรับปากกับยายได้ไหม ยายจะขอร้องอะไรผมครับ จะขอแบ่งให้นางเหรียญมันบ้าง ยายพูดแบบเกรงใจ ให้ป้าเหรียญไปทำไมครับ ยายก็รู้ว่าป้าเหรียญน่ะ แกไม่ใช่คนดี กินเหล้าเมาหัวราน้ำออกอย่างนั้น อีกอย่างหนึ่ง ยายก็แบ่งให้แกไปแล้วตอนออกเรือน ก็เพราะมันไม่ดีนะสิ ยายถึงต้องห่วงมัน ลูกทั้งท้อง ยายห่วงอยู่คนเดียวนี่แหละ ส่วนคนดีๆ ยายก็หมดห่วง เรื่องอะไรยายต้องไปห่วงคนไม่ดีล่ะ ถ้าผมเป็นยาย ผมจะตัดขาดจากป้าเหรียญเลย เลือดก้อนหนึ่งนึกว่าโยนให้หมามันกิน ยายตัดป้าเหรียญเถอะนะครับ หนุ่มน้อยแนะนำ หากยายทำตาม ย่อมหมายความว่าเขาจะได้ไม่ต้องแบ่งสมบัติให้ใคร ไอ้หนู ยายรู้นะว่าเอ็งพูดอย่างนี้เพราะความงก อย่าโลภโมโทสันไปนักเลยหลานเอ้ย เงินทองของนอกกาย ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้ จะเอาไปได้ก็แต่บุญกับบาปเท่านั้น เกิดเป็นคนควรจะสะสมความดี ไม่ใช่ไปสะสมของนอกกาย ยายที่ยายพูดมานั้นน่ะผมเห็นด้วย แต่ก็ไม่เห็นด้วยทั้งหมดหรอกนะ จริงอยู่ คนเราตายเอาสมบัติไปด้วยไม่ได้ แต่ตอนที่ยังไม่ตายนี่สิครับ เราต้องกินต้องใช้ ถ้าไม่สะสมเอาไว้ แล้วจะเอาที่ไหนมากินมาใช้ ฟังเหตุผลของหลานแล้ว ยายก็เถียงไม่ออก จึงไม่เถียง ตกลงยายจะฝังสมบัติไว้ใต้ถุนบ้าน พรุ่งนี้หลังจากยายกลับจากวัด เราไปช่วยกันขุดหลุมเข้าสองหลุม พอค่ำๆกะว่าคนเข้าบ้านเข้าเรือนกันแล้ว เราค่อยเอาลงไปฝัง ผมว่าเอาไปฝังตอนดึกๆดีกว่า รอให้ชาวบ้านเขาหลับนอนกันแล้ว จะได้ไม่มีใครสงสัยว่าเราไปทำอะไรใต้ถุนบ้าน ก็เข้าทีดีเหมือนกัน เป็นอันว่าเราจะฝังไว้ใต้ถุนบ้าน พรุ่งนี้เช้าเอ็งช่วยไปซื้อไหขนาดใหญ่มา2 ลูก ยายจะเอาใส่เงินลูกหนึ่ง เอาใส่ทองลูกหนึ่ง หนุ่มน้อยทำตาลุกเมื่อได้ยินยายพูด ยายมีเป็นไหไหเชียวหรือครับ อาจจะเกินด้วยซ้ำ แต่เอาเถอะฝังไว้2 ไหก็พอ ที่เหลือเก็บเอาไว้บนบ้านตามเดิม เกิดขโมยขโจรมาปล้น จะได้แบ่งๆให้มันไปบ้าง โอ้โห ใจดีขนาดนั้นเชียวหรือยาย ไม่ใช่ใจดีหรอกไอ้หนู ยายรักษาศักดิ์ศรีต่างหาก ยายพูดมีเลสไนย ผมไม่เข้าใจ ก็หมายความว่า ถ้าเกิดมันไม่ได้อะไรไปเลย เราก็เสียศักดิ์ศรี เพราะโจรมันก็จะเอาไปพูดได้ว่า บ้านยายจางไม่มีสมบัติอะไรเลย เสียแรงมาปล้น ใช่จะรักศักดิ์ศรีแต่ยายเมื่อไร หลานชายก็เช่นกัน เขาก็เลยรีบสนับสนุนว่า จริงของยาย แหม ผมชักอยากเป็นโจรซะแล้วสิ จะได้ปล้นบ้านยายจางเป็นรายแรก ไม่ต้องลงทุนขนาดนั้นหรอกหลานเอ้ย ถึงไม่ปล้น สมบัติเหล่านี้มันก็ตกเป็นของเองอยู่แล้ว ยายพูดอย่างนึกหมั่นไส้คนที่เป็นหลาน แต่ผมไม่อยากแบ่งให้ป้าเหรียญนี่นา หนุ่มน้อยเผลอบอกความในใจ ไอ้หนู ยายเสียใจเหลือเกิน เสียใจที่มีหลานจิตอกุศล คับแคบเห็นแก่ตัวอย่างเอง นางเหรียญมันเป็นพี่สาวแท้ๆของแม่เอง เป็นลูกของยาย ทำไมเองไปอิจฉามัน เพราะเรื่องทรัพย์สมบัติแค่นี้ ยายรู้นะว่าเองจงเกลียดจงชังมันเพราะอะไร เพราะแกเป็นคนไม่ดี กินเหล้าเมาหัวราน้ำ พูดเสียงห้วนห้วน ถ้าเองจะเกลียดมันด้วยเหตุผลที่ว่ามันเป็นคนไม่ดี เองก็ต้องเกลียดตัวเองด้วย จริงไหม ไม่จริงหรอกยาย เรื่องอะไรผมจะต้องไปเกลียดตัวเอง อ้าว ถ้าเองเกลียดคนไม่ดี ก็แปลว่าเองเกลียดตัวเอง หรือเองจะเถียงว่าเองเป็นคนดี แต่ผมไม่เคยกินเหล้า ผมไม่เคยเมาหัวราน้ำอย่างป้าเหรียญ คราวนี้หลานชายเถียงเสียงอ่อย แต่นางเหรียญมันก็ไม่ได้ไปยิงนกตกปลา ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กมันเอง อย่านึกนะว่ายายไม่รู้ เองไปทำอะไรมาบ้าง ตาเจ๊กบก แกเพิ่งมาฟ้องยาย ว่าเองชอบแกล้งแก ขโมยหมูของแกเป็นกิโลกิโล คราวนี้คนฟังทำตาปริบๆ นึกถึงเพลงที่เขาแต่งล้อเลียนแก เจ๊กบกตกน้ำตายเมียร้องไห้ เสียดายเจ๊กบก แต่แกก็ไม่ว่าอะไร ยาย ยายหลับเถอะ ผมชักง่วงแล้ว ยิ่งพูดยิ่งเสียเปรียบ จึงบอกให้ยายรีบๆหลับเสีย ง่วงก็ไปนอนได้แล้ว พรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้าไปวัดกัน ยายบอกหลานชายกราบคนเป็นยาย3 ครั้ง แล้วจึงลุกออกไป เมื่อถึงห้องก็ล้มตัวลงนอนโดยไม่ได้ไหว้พระสวดมนต์ วันนี้ยังไม่มีอะไรที่จะให้พระท่านช่วย ฉะนั้นจึงไม่จำเป็นต้องสวดมนต์ เขาคิดเข้าข้างตัวเอง ประมาณ2 ยาม ทั้งยายและหลานต่างก็สะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงคนตะโกนโหวกเวกอยู่หน้าบ้าน แข่งกับเสียงเห่ากันโชคของนางด่างกับนางดำ คนเป็นหลานนอนเงี่ยหูฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนคนเป็นยายลุกขึ้นเดินย่องเข้าไปในห้องหลาน กระซิบถามว่า ไอ้หนู เอ็งได้ยินเสียงอะไรไหม คล้ายๆมีคนมาเรียกที่หน้าบ้าน ผมกำลังฟังอยู่เนี่ยว่าเป็นเสียงใคร ทำไมมาเรียกค่ำมืดดึกดื่นอย่างนี้ ยายว่า ผมออกไปตะโกนถามเขาที่นอกชานดีไหมยาย ไม่ดีไอ้หนู อย่าไปเป็นอันขาด เกิดเสือสาง มันตั้งใจมาปล้น เอ็งออกไปยืนอย่างนั้น ก็เท่ากับเป็นเป้ากระสุนให้มัน จำไว้เทียวนาหลาน ใครมาเรียกกลางค่ำกลางคืน อย่าออกไปให้เขาเห็นตัว ยายบอกกลยุทธ์ แม้จะไม่เคยออกศึก หากยายก็รู้ทีหนีทีไล่ แล้วจะทำยังไงล่ะยาย ถึงจะรู้ว่าใครมาหา มาทำไม หลานชายถาม ก็แอบดูสิ แอบดูแล้วก็เงี่ยหูฟังว่าเสียงมาจากทางไหน ลุกขึ้นแล้วก็ไปแอบดูตรงฝาบ้าน ที่ติดกับชานเรือน ดูว่าใครมาเรียก ยายกับหลานพากันย่องไปยังที่หมาย ตรงฝามีรูเล็กๆ ที่เป็นตาไม้อยู่รู ยายจึงบอกให้หลานแอบดูตรงนั้น แสงนวลของพระจันทร์วันขึ้น14 ค่ำ ทำให้หนุ่มน้อยมองเห็นผู้ชายกลุ่มหนึ่ง ยืนเรียกอยู่หน้าประตูรั้ว คนหนึ่งถือคบใต้ส่องทางด้วยแสงจากดวงจันทร์คงไม่สว่างพอ ป้าจางครับ ตื่นหรือยัง ผมผู้ใหญ่โปร่งมาเรียก คนถือคบใต้ตะโกน หนุ่มน้อยจำได้แม่น ด้วยแสงจันทร์และแสงใต้ทำให้เห็นหน้าบุรุษนั้นชัดเจน ยาย ผู้ใหญ่โปร่งน่ะ ท่าทางมีธุระสำคัญ เขาพากันมาตั้ง 5-6 คนแน่ เอ็งเห็นชัดหรือ ใช่ผู้ใหญ่โปร่งแน่นะ ยายยังไม่ไว้วางใจ แน่สิยาย ไม่เชื่อยายลองแอบดูตรงรูเนี่ย ดูสิครับ เขาขยับออกมาเพื่อให้ยายแอบดูบ้าง ไม่ต้องหรอก หูตาฝ้าฟางอย่างนี้ ถึงดูไปก็เห็นไม่ชัด เอาเถอะ เมื่อเอ็งแน่ใจว่าใช่ก็คงใช่ ไปรีบจุดตะเกียงเข้า ยายจะออกไปถามเขาว่ามีธุระอะไร ว่าแล้ว ยายก็เปิดประตูออกไปยืนที่นอกชาน พลางตะโกนถาม ผู้ใหญ่หรือ มีธุระอะไรค่ำๆมืดๆล่ะ รอเดี๋ยวนะ จะให้หลานไปเปิดประตูให้ ไม่ต้องก็ได้ป้า ผมจะมาขอแรงเจ้าแกระให้มันไปช่วยตามควายหน่อย ไอ้ค้ำกับไอ้คูณ ควายตาด้วงถูกขโมยมันลักเอาไป เสียงผู้ใหญ่โปร่งตะโกนตอบมา อย่างนั้นหรอกหรือ ข้าจะให้เขาไปเดี๋ยวนี้แหละ พอดีกับหลานชายถือตะเกียงเดินเข้ามา ยายจึงบอกว่า เอ็งรีบไปใส่เสื้อใส่แสงให้เรียบร้อย และไปช่วยเขาตามควายหน่อย ผู้ใหญ่โปร่งบอกว่าควายตาด้วงถูกขโมยลักไป ไอ้ค้ำกับไอ้คูณน่ะหรือยาย แล้วจะได้คืนไหมเนี่ย หนุ่มน้อยรู้สึกวิตกแทนเจ้าของควาย จะว่าไปแล้ว เขาก็คุ้นเคยกับไอ้ค้ำกับไอ้คูณเป็นอย่างดี ด้วยเคยขี่มาเล่นบ่อยๆ ในความคิดของเขา ไอ้ค้ำกับไอ้คูณเป็นควายหนุ่มที่หล่อที่สุดในตำบลบางม่วงหมู่ หากมีการประกวดประขันควาย เขาจะบอกให้ตาด้วงส่งเจ้าสองตัวนี้เข้าประกวด พวกคนเฒ่าคนแก่ก็พูดกันว่า ควายสองตัวนี้มีลักษณะต้องตามตำราทุกประการ หากไม่ได้มันคืนมาคงเสียดายกันไปทั้งตำบล แต่งตัวเสร็จหนุ่มน้อยก็ออกไปสมทบกับกลุ่มที่มารออยู่หน้าประตูรั้วบ้าน จะไปทางไหนกันดีครับ เขาถามผู้ใหญ่โปร่ง ก็แยกย้ายกันไปตามทั้งสี่ทิศนั่นแหละ ก่อนมาตามเอง ข้าส่งไปทิศเหนือกับทิศตะวันตกแล้ว ที่เหลือนี่แยกกันไปทิศใต้กับทิศตะวันออก ทิศละ5 คน ยังขาดอีก2 คน ประเดี๋ยวจะไปขอแรงบ้านอื่นต่อ ไปกันเถอะ แล้วคนทั้ง8จึงพากันเดินต่อไป แต่ละคนถืออาวุธประจำตัว เช่น ปืน ดาบ หอก และบางคนก็ถือไม้คมแฝก คนชื่อเจริญเท่านั้น ที่เดินตัวเปล่า เพราะไม่มีอะไรจะถือเหมือนคนอื่นๆเขา หลานชายไปแล้ว ยายจึงเข้าบ้าน จัดการปิดเรือนลงสลักประตูอย่างเรียบร้อย เสร็จแล้วจึงเข้าห้องพระสวดมนต์ภาวนา ยายสวดบทชัยมงคลคาถา หรือที่เรียกว่าคาถาชนะมาร อันประกอบด้วยคาถา8 บท ซึ่งพรรณนาถึงพุทธวิธี ที่พระพุทธองค์ทรงชนะฝ่ายอธรรมทั้งหลาย ที่พากันมาผจญ คนโบราณเชื่อกันว่า ใครก็ตามที่สวดคาถาชนะมารทุกวัน เขาจะสามารถชนะอุปสรรคทั้งปวงได้ สวดมนต์เสร็จยายแผ่เมตตาให้ตาด้วง ขอให้แกได้ควายคืน และจึงแผ่เมตตาให้ไอ้ค้ำกับไอ้คูณ ให้มันได้กลับมาอยู่กับเจ้าของของมัน มิฉะนั้นมันจะถูกนำไปขายโรงฆ่าสัตว์ และต้องจบชีวิตลงอย่างน่าสงสาร เช่นเดียวกับวัวควายทั้งหลาย จากนั้นยายก็เข้าห้องไปนอน และหลับอย่างง่ายดาย โดยเชื่อว่าคาถาชนะมารที่ยายสวดจะมีอานุภาพ ทำให้ทุกคนปลอดภัย รวมทั้งเจ้าค้ำกับเจ้าคูณด้วย เวลา 4:00 ยายลุกขึ้นหุงข้าว หลานชายก็กลับมาพอดี ได้ไหมไอ้หนู ยายถามทั้งที่ไม่แน่ใจว่าต้องได้ ได้แต่ควายขโมยไม่ได้หรอกยาย มันหนีไปเสียก่อน ผมเลยไม่ได้ออกกำลัง เสียดาย ไม่งั้นจะซ้อมให้นอนหยอดน้ำข้าวต้มเลยเชียว จะซ้อมเขาหรือถูกเขาซ้อมก็ไม่รู้ ผอมๆอย่างเงี้ย ยังจะมาคุย ยายพูดขัดคอ ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ แหมง่วงจังเลยยาย ผมของีบหน่อยนะครับ 6 โมงยายช่วยปลุกด้วย หนุ่มน้อยขออนุญาต ตามใจเองก็แล้วกัน ยายตอบ วันพระที่ไม่มีเทศมหาชาติ ยายจะออกจากบ้าน6 โมงเศษๆยกเว้นวันที่มีเทศมหาชาติ จึงจะออกตั้งแต่ 4:00 กว่าๆเพื่อจะไปให้ทันฟังพระสวดคาถาพัน บทที่ 20 ไหสมบัติ